ฝากถึงเพื่อนช่างนะครับที่จะรับงานทำเครื่องยามาฮ่าในตระกูล Mio Nuvo Fino ที่เป็นคาร์บูเรเตอร์ฝากไว้สักนิดหนึ่งให้ระวังด้วยนะครับทำเครื่องไปแล้วอาทิตย์เดียวนะทำเครื่องไปแล้วอาทิตย์เดียวลูกสูบเบรกลูกสูบติดนะครับอ่าปัญหานี้มันเริ่มเกิดขึ้นแล้วนะครับโดยเฉพาะรถคันไหนที่น้ำมันเครื่องแห้งบ่อยๆคันไหนที่น้ำมันเครื่องแห้งบ่อยๆนะอ่ามันจะเกิดปัญหานี้ขึ้นหลังจากที่เราทำเครื่องไปนะ อ่าท่านอย่าไปโทษปั๊มน้ำมันเครื่องเพราะว่าเปลี่ยนปั๊มน้ำมันเครื่องแล้วลูกมันก็เบรกเหมือนเดิมนะครับอ่าอยากให้เพื่อนๆนะทำการเปลี่ยนแข้งฝั่งขวาไปเลย ใส่แข้งใหม่เข้าไปเลยนะเพราะว่าท่อดูดน้ำมันก็อยู่แข้งฝั่งขวานะอ่าแล้วก็ปั๊มน้ำมันเครื่องก็อยู่ฝั่งขวานะตรงนี้นะเราไม่รู้ว่ามันสาเหตุมันเกิดมาจากอะไรแต่ปัญหาหนึ่งที่เราเคยเจอเราเคยทำคลิปไปแล้วก็คือไอ้ท่อตัวเนี้ยมันหลุดมันหลวมท่อดูดน้ำมันเนี่ยจากกรองน้ำมันเครื่องหลุดหลวมนะอ่าเอาไฟแก๊สลนแล้วมันหลุดออกเลยนะแต่ตัวที่มันปกติเอาไฟแก๊สลนเอาครีมดึงมันยังแทบจะแทบจะไม่อยากจะออกมาเลยนะอันนี้ฝากไว้ด้วยนะเราไม่รู้ว่าแข้งพวกนี้มันแตกมันร้าวอยู่ตรงไหน นะเพราะว่าน้ำมันเครื่องแห้งบ่อยๆเนี่ย นะมันร้อนแล้วมันจะแตกร้าวข้างในได้นะดังนั้นเวลาที่เครื่องยนต์ร้อนน้ำมันเครื่องมันจะไม่ดูดขึ้นมาเพราะว่ารอยแตกร้าวเนี่ยมันมันอ้าออกจากกันหรือว่ามันแยกตัวออกจากกันมันทำให้อากาศเข้ามาภายในระบบทีนี้มันจะปั๊มน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นนะฝากไว้ด้วยก็แล้วกันสำหรับเพื่อนๆที่อาจะรับงานช่วงนี้ให้ระวังกันสักนิดนึงนะเพราะว่าอ่าล่าสุดเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ อ่าทีมช่างของเราได้ไปรับงานทำเครื่องของมีโอนะอ่าอาการเดียวกันเลย ร้อนแล้วน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นแกก็ไปเปลี่ยนปั๊มน้ำมันเครื่องก็บอกแกไปแล้วว่ามันไม่ใช่ปั๊มน้ำมันเครื่องหรอกแกไปเปลี่ยนปั๊มน้ำมันเครื่องปล่อยงานออกไปได้อาทิตย์เดียวลูกเบรกกลับมาอีกงานเข้าเลยทีนี้นะก็แนะนำให้ไปเปลี่ยนแข้งตัวนี้ก็แล้วกันถ้าใครจะหาแข้งมือสองก็เอาแข้งที่มันสะอาดสะอาดสักนิดนึงนะอ่าแล้วก็แข้งมือสองอยากให้เอาตัวเนี้ยตรงเนี้ยเป็นรูน็อตสี่เหลี่ยมเพราะว่า รูกลมเนี่ยมันเป็นของรุ่นเก่าๆนะแต่ถ้ารูเหลี่ยมเนี่ยมันเป็นพวกเกแยกพวกอันนี้ขึ้นมาแล้วนะมันจะได้เป็นแข้งใหม่นะเรามาอัดใส่บูทเดิมก็ได้นะครับทุกท่านนะเอาละนะครับคลิปนี้นะก็หวังว่าจะเป็นคติเตือนใจให้กับเพื่อนๆที่จะรับงานในตระกูล Mio Nuvo Fino ด้วยก็แล้วกันนะครับสวัสดีทุกท่านครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดซับตะไคร้ให้ขน่อยน้ำเด้อนะฝากแชร์ฝากไลค์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ